สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเข้ามาสู่การนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราจะมีโอกาสได้ร้องบทเพลงชื่นชูใจ ชื่อบทเพลงว่าเดินกับพระเยซู
เดินกับพระเยซูเดินอยู่ทุกวันวานเดินทุกวิถีทางเดินกับพระเยซูเดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียวเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดมีวิธีเดินอยู่ทุกวันวานเดินทุกวิถีทางเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดมีวิธีเดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียว เดินกับพระเยซูเดินอยู่ทุกวันวานเดินทุกวิถีทางเดินกับพระเยซูเดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียวเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดมีวิธีเดินอยู่ทุกวันวานเดินทุกวิถีทางเดินในแสงสุริสีเดินในเงามืดมีวิธีเดินอยู่กับพระองค์ผู้เดียว
อารัมภบทธรรมสดุดีบทที่ 148 ข้อ 1 ถึงข้อ 2 จงสรรเสริญพระเจ้าเถิด จงสรรเสริญพระเจ้าจากฟ้าสวรรค์ จงสรรเสริญพระองค์ในที่สูง ทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ พลโยธาของพระองค์ จงสรรเสริญพระองค์ บทเพลงนมัสการพระเจ้า ขอพระพรจากเบื้องบนลงมา
ขอพระพรจากเบื้องบนลงมาสู่ใจข้าล้นเหมือนลำธารของทุกสิ่งที่ข้าได้มีอยู่พระองค์ทรงเป็นผู้ประทานโมทนาพระคุณพระเยซูบทเพลงร้องเชิดชูถวายข้ายืนอยู่บนศิลามั่นคงคือพระองค์ผู้รักมากมายในอดีตโปรดช่วยให้มีใจขออาศัยทุกวันวานขอทรงเมตตาพระพรอำนวยโปรดทรงช่วยจนสิ้นลมปราณพระเยซูทรงติดตามข้าไปห่วงใยเมื่อลงทางสวรรค์ พระองค์ทรงเป็นความรักยืนยงทรงไถ่ด้วยโลหิตอัศจรรย์ โอ้พระเยซูผู้พลีชีวิตข้าเป็นหนี้พระองค์มากมาย ขอให้พระคุณที่ทรงเมตตาตรึงดวงใจข้าจนวันตาย พระองค์ทรงรักข้าเสมอไปแต่ใจข้าเพลอลืมพระคุณ ทั้งใจกายขอถวายทรงท่านดวงชีวันพึ่งพระกรุณ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณเป็นประธานท่ามกลางปวงชน ขอเสด็จเถิดนำหน้าคาไลจากอบายพ้นภัยมืดมน ขอโปรดเอ็นดูขอโปรดเอ็นดูพระผู้ทรงฤทธานันต์ขอทรงเมตตาขอทรงเมตตาพระผู้ทรงฤทธานันต์
อธิษฐานสรรเสริญ ทูลขอการทรงนำ และอธิษฐานตามแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสสอน สาธุการแด่พระบิดาเจ้า พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก โมทนาขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงประทานความรัก ความห่วงใย ความเมตตา ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ทั้งหลายได้มานมัสการพระองค์เจ้าในเช้าวันนี้ ขอการอวยพระพรที่มาจากพระองค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการที่จะรับฟังถ้อยคำของพระองค์ ให้สิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังในเช้าวันนี้นำไปใช้ นำไปปฏิบัติ เพื่อที่จะเป็นพรต่อตัวของข้าพระองค์ทั้งหลายเอง และต่อผู้คนที่อยู่รอบข้าง ขอบพระคุณพระเจ้าที่ทรงสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้อธิษฐานตามแบบอย่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ได้ตรัสสอนไว้ว่า ข้าแต่พระบิดาแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้สถิตในสวรรค์ ขอให้พระนามของพระองค์เป็นที่เคารพสักการะ ขอให้แผ่นดินของพระองค์มาตั้งอยู่ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ในสวรรค์เป็นอย่างไร ก็ให้เป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลก ขอโปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลและวันนี้ ขอโปรดยกบาปผิดของข้าพระองค์ เหมือนข้าพระองค์ยกโทษผู้ที่ทำผิดต่อข้าพระองค์นั้น และขออย่านำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้าไปในการทดลอง แต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เหตุว่าราชอำนาจ ฤทธิเดช และพระสิริเป็นของพระองค์สืบๆไปเป็นนิจ อาเมน โอกาสให้ข้อคิดโดย ผู้ปกครองสุทธยนต์ อารีญาต ผู้ช่วยอนุศาสก โรงเรียนดาราวิทยาลัย
สวัสดีครับนักเรียน ดาราวิทยาลัยทุกคน ขอบคุณพระเจ้าครับสำหรับการเปิดเทอม ของ ปีการศึกษา 2563 ซึ่งปีการศึกษานี้เราอาจจะ เปิดเทอมล่าช้าไป เพราะว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งทำให้มีการเปิดเทอมช้า ถึงเดือนกรกฎาคมแต่หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียน ทุกคนคงจะดีใจนะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐบาลได้ประกาศให้เปิดเรียนได้ในเวลานี้ โรงเรียนดาราวิทยาลัย ของเราได้ตั้งขึ้นโดยมิชชันนารี มิสซิสโซเฟียบัตเลแมคกิวารี โดยแต่แรกท่านเข้ามาเผยแพร่พระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์ โดยเริ่มต้นเปิดโรงเรียนสตรีขึ้นเป็น แห่งแรก ในภาคเหนือ โดยเริ่มต้น ที่จะ เรียน เย็บปักถักร้อยเรียนหนังสือ ควบคู่ไปกับเรื่องราว ข่าวประเสริฐขององค์พระเยซู ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ จากวันนั้นถึงวันนี้ โรงเรียนดาราวิทยาลัยมีอายุยืนยาวถึง 143 ปีแล้ว ขอให้ลูกๆมีความ ภาคภูมิใจในรั้วแดงขาว ในความเป็นดาราวิทยาลัยของเราร่วมกัน และเราจะร่วมกันรักษาพัฒนาให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อไป เพราะนักเรียนทุกคนมีส่วนในการที่จะทำให้โรงเรียน ได้รับชื่อเสียงต่อไป ก็คือให้นักเรียนได้ตั้งใจที่จะขยันหมั่นเพียร ได้รับชื่อเสียง การเรียนรู้ การช่วยการรักษา การ ประพฤติดี การตั้งใจทำดี ให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน และสร้างอัตลักษณ์ ของโรงเรียนร่วมกัน พระวจนะของพระเจ้าที่จะมาถึงเรา ในการเริ่มต้นเปิดเทอม ใหม่นี้ ครูได้นำพระธรรมสุภาษิต บทที่ 3 ข้อที่ 5 ถึงข้อ 6 พระวจนะของพระเจ้า ในตอนนี้ความว่า จงวางใจในพระเจ้า ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง จงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทาง ของเจ้า และพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น นี่คือถ้อยคำและเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ จะนำเราในการที่จะเริ่มต้น เปิดเทอมในปีการศึกษานี้ ซึ่ง ครูจะให้หัวข้อ ในการที่เราจะได้เข้าใจ มากขึ้นก็คือ วิถีของเราจะปลอดภัยท่ามกลางภัยร้าย นะครับหัวข้อที่ครูได้นำมาวันนี้คือวิถีของเราจะปลอดภัยท่ามกลางภัยร้าย นักเรียนจะเห็นว่าตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือน กรกฎาคม 2563 มีอะไรเกิดขึ้น มีเหตุการณ์ร้ายแรงที่มีผลกระทบกับคนทั่วโลกที่ เราได้รับข่าวสาร และส่งผลถึงเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ด้วย คืออยู่ๆก็มีโรคระบาดร้ายแรงเกิดขึ้น ไม่มีใครทันได้ตั้งตัว มันก็เกิดขึ้นเร็วมาก จน ทำให้ผู้คน ตระหนก และกลัว การระบาดของมันระบาดอย่างรวดเร็วและฆ่าชีวิตของผู้คน ตายไปหลายล้านคน ทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย ส่วนหนึ่งก็ตายอีกส่วนหนึ่งหลายพันคนก็ได้รับเชื้อร้ายนี้เหมือนกัน ทุกอย่าง หยุดลง การคมนาคม เศรษฐกิจ การค้า ห้างร้าน สรรพสินค้า ตลาด รวมทั้งผู้คนไม่กล้าที่จะออกจากบ้าน และตกงาน โรงงานต่างๆปิดตัวลง โรงแรมไม่มีคนเข้าพัก เพราะไม่มีนักท่องเที่ยว โรงเรียน มหาวิทยาลัย ปิดการเรียนการสอน เรื่องราวที่เกิดขึ้นเหมือนทุกอย่างในโลกหยุดนิ่งลง และทำให้เรา ตระหนกกันว่าเกิดอะไรขึ้น และผลกระทบของโรคระบาด ก็ กระทบโดยตรงต่อชีวิตของเรา วันนี้เราทุกคนก็ยังคงอยู่ในบรรยากาศที่ว่านี้อยู่ ซึ่งอยู่ในระยะผ่อนคลาย ผ่อนปลน ก็ยังคง ต้องระวัง และดำเนินชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังอยู่เสมอ ส่วนพรก.ฉุกเฉินที่รัฐบาลต้องประกาศใช้ ไปจนถึงเดือนสิ้นเดือนนี้นะครับคือเดือนกรกฎาคมนี้ ขอให้เราเชื่อฟัง และให้ความร่วมมือ ให้อยู่ภายใต้กฎระเบียบนี้ เพราะ ที่ผ่านมานะครับรัฐบาลได้ ใช้วิธีการ นี้กับประเทศไทยเราก็ ถือว่า ได้ผลดีกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้ นะครับในวันนี้ครูมีโอกาสได้มาแบ่งปันให้ข้อคิดกับนักเรียน ก็อยากจะแบ่งปันเรื่องสำคัญนี้ให้กับเราทุกคนเพื่อว่าชีวิตของเราจะอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุขกับการดำเนินชีวิตทุกๆวัน ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ฉะนั้นครูอยากให้นักเรียนตระหนักถึงเรื่องชีวิตของเรา ที่จะอยู่อย่างปลอดภัยและมีความสุข ดังนี้นะครับประการที่หนึ่งครูอยากจะฝากข้อคิดสำหรับนักเรียนว่า เรา ต้องเรียนรู้ที่จะเชื่อและวางใจในพระเจ้า เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างไรต่อตนเอง ต่อครอบครัว ต่อสังคม และสิ่งที่อยู่รอบชีวิตของเราในวันนี้ ส่งผล ต่อชีวิตเราโดยตรงในเวลานี้ มีอยู่2เหตุผลด้วยกันนะครับเหตุผลที่1เราต้อง รู้เรื่อง โรคระบาดร้ายแรง โควิด -19 นี้ ที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อจะเข้าใจว่าโรคโควิด -19 นี้มาอย่างไร มาจากไหน ส่งผลกระทบกับชีวิตเราอย่างไร และมันจะติดต่อเราโดยวิธีไหน เมื่อเป็นแล้ว มันจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของเรา เรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยง ให้ได้ และเรียนรู้ที่จะป้องกัน ให้ได้ด้วยเช่นกัน เราต้องรู้วิธีที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างไร เรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง และอยู่ในระเบียบวินัย ของหน่วยงานราชการการควบคุม โรคของประเทศไทยเราอย่างไร นะครับ ประการที่2นะครับ กูอยากจะให้เราตระหนัก นะครับในเรื่องนี้ก็คือเราต้องพร้อม ที่จะเปลี่ยนแปลง ซึ่งนักเรียนก็คงได้ยินคำศัพท์ที่ใช้กันอยู่บ่อยมากคือ new normal นะครับ ก็คือการเปลี่ยนแปลง ที่จะรับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพราะว่า ขณะนี้นะครับ ทุกอย่าง ในโลก ก็ว่าได้ที่กำลังเปลี่ยนแปลง ตามสถานการณ์นี้ เราต้องปรับตัวเอง ใส่ใจ เรื่องของสาธารณสุขในชีวิตประจำวันของเรา เรื่องความสะอาดส่วนตัวของเรา และเรื่องความสะอาดส่วนรวม ให้คำนึงถึงความปลอดภัยของสุขภาพของเราเองและผู้อื่นอยู่เสมอ การเข้าใจนะครับ เรื่องของการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันของเราก็เช่นกัน นะครับ เราต้องยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาเช่น ระบบการคัดกรองด้วยเทคโนโลยี การเรียน แบบออนไลน์ และอะไรๆที่จะตามมาอีกมากมาย เพราะสถานการณ์ตรงนี้ ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน นะครับ ในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้สร้างเรา วันนี้นะครับครูอยากให้ข้อคิดที่ครูนำมานะครับ ได้ เป็นสิ่งที่ ช่วยกระตุ้นชีวิตเราเตือน ชีวิตของเรา นะครับเพื่อให้เราตระหนักถึงชีวิตของตัวเอง ผู้อื่น และ ผู้ที่อยู่รอบข้างตัวเราให้มากขึ้น เรียนรู้ให้มากขึ้น ใส่ใจให้มากขึ้น เพื่อจะรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ใน วิกฤต ที่กำลังมาถึงเราตรงนี้ พระเจ้า มีพระสัญญา จะปกป้องเรา ให้วิถีหรือชีวิตของเราราบรื่น และปลอดภัย ภายใต้พระคุณและความรักขององค์พระเยซูคริสต์ พระเจ้าของเรา ครับครูจะอธิษฐาน เพื่อ สำหรับการนมัสการในวันนี้ ให้นักเรียนร่วมใจกันนะครับที่จะอธิษฐานร่วมกัน สาธุการโมทนาพระคุณของ พระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้ พระองค์เป็นพระเจ้าพระผู้สร้าง พระองค์เป็นเจ้าของสารพัดทุกสิ่ง และพระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายในวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาส ในการที่ให้เรา ได้เปิดเทอม และเข้ามาเรียนหนังสือในโรงเรียน ดาราวิทยาลัย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับ การจัดเตรียมมิชชันนารี ผู้ที่รักพระองค์ ได้มาเผยแพร่พระกิตติคุณของพระองค์ ในโรงเรียนดาราวิทยาลัยให้เราทุกคนในวันนี้ได้รู้จักองค์พระเยซูคริสต์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสที่เราได้ร่วมใจกันนมัสการพระองค์ในวันนี้ ขอให้ข้อคิดต่างๆที่เราได้ยินได้ฟังเป็นที่ หนุนจิตชูใจและให้เรามีความรู้มีความตระหนักกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับตัวเราในวันนี้ด้วย ขอพระองค์เจ้าทรงโปรดที่จะอวยพระพร ผู้บริหารคุณครูเจ้าหน้าที่ นักเรียนทุกระดับชั้น ในการเริ่มต้นในการเปิดเทอมใหม่นี้ให้ทุกคนได้รับการปกป้อง ให้วิถีชีวิตของเราทุกคนได้ราบรื่นและปลอดภัยภายใต้พระคุณและความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เวลานี้เราอธิษฐาน ทูลขอและฝากทุกสิ่งไว้ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงดาว กระแสชน บอกลา ดวงกามล ผู้ถูกชน ทนราคี อาเมน